สวัสดีครับคุณโอมครับ
สวัสดีครับ
แหมท่า เท่จริงๆนะฮะ
<laughs> ดึงดวงดาวลงมาให้ครับผม
ครับผมเชิญนั่งเลยครับ
ครับผมครับ
เอาละครับต้อนรับคุณโอมเข้าสู่ Lazada ท้าเล่นครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ครับ
โอ้เรียกได้ว่ามาถึงก็พามาไปเมืองเหนือฮะแล้วก็
ครับไปเมืองเหนือก่อนเลยนะฮะไปเที่ยวกลางคืนต่อ
ไป ทานข้าวใช่ฮะเที่ยงคืนต่อครับผม
นะฮะ เอาละครับไหนๆคุณโอมก็มา
ครับ
รายการของ Lazada ทั้งทีนะครับถามหน่อยครับคุณโอมครับ
ครับ
เคยซื้อของผ่าน Lazada ไหมครับ
โอ้แน่นอนฮะผมเรียกได้ว่าเป็นเหมือนแบบลูกค้าประจำของ Lazada เลย
ครับ
คือช่วงไม่ว่าจะเป็นก่อนช่วงโควิดอีก
ครับ
คือผมเนี่ยจะสั่งของตลอด
สั่งอย่างเดียวเลย
สั่งอย่างเดียวคือมานี่รปภบ่นเลย
คือไม่ต้องออกไปร้านเลย
ไม่ต้องไปฮะบ่นว่า
คือเวลาแบบขนส่งเข้ามานี่ของคุณโอม
ใช่ฮะ
ของคุณโอมของคุณโอมนี้เลย
ใช่ของพี่คือรู้จักกับแบบคนส่งของเลยเพราะเขาส่งประจำอะไรอย่างเงี้ยครับผมบางทีเราไม่อยู่บ้านแล้วก็แบบให้รปภรับให้เราสั่งตลอดกับ
ครับ
Lazada อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะเขามีทุกอย่างให้เลือกนะ
ครับผมครับ มีทุกอย่างเลยแล้วที่สั่งบ่อยสุดคืออะไรฮะ
ถ้าสั่งบ่อยสุดก็คงจะเป็นคือผมสั่งหลากหลายตอนเนี้ยผมเพิ่งสั่งเป็นเครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นแบบ
ครับ ครับ ฮะ
robot นะฮะแบบ
ครับ
ผมมีเป็นคนขี้เหงาไง
ไม่มีเวลา
ขี้เหงาแบบอยากมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยสั่งแบบมันให้มันเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยให้เดินเล่น
ขี้เหงา ครับ ไม่สั่งแม่บ้านมาเหรอฮะไม่มี
โอ้ย ไม่มีเขาไม่มีตังค์จ้าง
ครับ ครับ
เอาก็เลยนะให้ robot อันนี้ไปเล่นไปแล้วก็แบบสั่งเครื่องอุปกรณ์แบบ
ครับ
อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆสายชาร์จทุกอย่างคือเขามีเป็นร้านค้า
ครับ มีหมดเลยฮะผมที่สั่ง
official ด้วย
ใช่ครับถูกมากด้วยราคาเนี่ยนะครับผมชอบตรงนี้นะฮะ
ใช่ฮะ ใช้โค้ดใช้อะไรฮะส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ดีมากเลยนะครับ
ชอบครับชอบชอบ
นะฮะเห็นไหมครับอยากสั่งอะไรก็สั่งง่ายนะครับผ่านทาง
อ่า
แอปพลิเคชันของ Lazada แถมยังมีส่วนลดพิเศษเพียบเลยนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้นะครับมีแคมเปญพิเศษกว่าที่เราสั่งผ่านๆมาอีกนะฮะแคมเปญนี้ครับ
ใช่ครับ จริงนะฮะ
Lazada 88 Double Sale ระเบิดราคาลดแล้วลดอีกนะฮะ
อืม
ขนสินค้ามาลดราคานะครับเชื่อไหมครับ 90%
90%นะฮะ
โอ้โหลดอะไรขนาดนั้นนะฮะ
ผมต้องสั่งแล้วแล้วผมเตรียมเลยเที่ยงคืนนี้นะฮะหลังเที่ยงคืนเราต้อง
ครับ ไปเลยจัดเลยนะครับคุณมาฟังโปรโมชั่นก่อนมีอะไรบ้างนะฮะมี
ครับ
Crazy Band Mega Offer นะครับช่วงเที่ยงคืนถึงตี 2วันนี้นะฮะ แจกคูปองส่วนลด888 บาทนะฮะตั้งแต่เที่ยงคืนของวันนี้นะครับแจกคูปองส่วนลด800
อืม
บาท
ครับ
3 ทุ่มแล้วก็3 ทุ่มแล้วก็9 โมงนะครับเหลือแค่วันนี้กับพรุ่งนี้นะฮะนอกจากนี้ครับยังมีสินค้า Crazy Flash Sale ครับราคาเริ่มต้น8 บาท
8 บาท
บ้าไปแล้ว
คือพรุ่งนี้วันที่8เดือน 8นะฮะ
ครับก็เลยเอาเลข8มาเลย
8 บาทเลย
ครับผมและก็โปรถล่มราคานะครับลดกันไปเลยนะครับ
ครับ
1,000 ร้านค้าออนไลน์ที่เข้ามาลดด้วยนะครับยังไงก็ติดตามโปรจัดหนักจัดเต็มนะครับ
อืม โอ้โห
Lazada 88 Double Sale ระเบิดราคาลดแล้วลดอีกนะครับคุณโอมผมว่า
ลดแล้วลดอีกผมว่าเราต้องไม่พลาดฮะ
เราต้องรีบละ ฮะ
ผมต้องไม่พลาดละเดี๋ยวไปกดสั่งไว้ก่อน
เลิกรายการแล้วก็กดสั่งเลยนะฮะ
ได้เลยฮะ
โอเคครับ
แต่ต้องจ่ายหลังเที่ยงคืนนี้นะครับผม
ใช่ครับก็จะเหมาะมากเลยนะฮะอ่ะคุณโอมไหนๆก็มารายการของเราชื่อว่ารายการ
อ่า ครับผม
Lazada ท้าเล่นนะฮะ
Lazada ท้าเล่น
ผมต้องขอท้าเล่นเกมหน่อยได้ไหม
วันนี้ผมเตรียมตัวมาอย่างดีเลยวันนี้เพราะว่าแบบ
ผมต้องเตรียมตัวมาเลยเกมนี้นะฮะผมจะไม่บอกคุณก่อน
อ่า
เกมนี้ง่ายๆครับเกมแรกขอเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับ
มาถึงเรามาเล่นเกมเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ถ้าใครดูอยู่นะครับยังไงฝากแฮชแท็กด้วยนะครับทุกคนตอนนี้เป็นแฮชแท็กครับ
ครับ
Lazada ท้าเล่น X Ohm นะครับแล้วก็
ครับผม มีเพิ่มอีกนะครับ
เพิ่มอีกฮะ เป็นอะไรฮะ
Ohm X Lazada ท้าเล่น
โอม โอม X Lazada ท้าเล่นนะครับผม
นะฮะ
สามารถแคปนะครับผมพี่ EQ ไปลงได้นะครับไปแกงไปต้มไปแกงทำแกงกันนะ
ได้ครับผมเอาทัวร์มาลงผมเลยฮะ
ครับผม
โอ้โห เอาละครับเกมแรกของเรานี่นะครับไม่ยากแค่ตอบมาพี่ถามแล้วตอบมาเลยนะครับ
น่ารักครับ ครับผม โอ้ครับผม
เกม ถามเร็วตอบไว
ถามเร็วตอบไว
โอมีเวลาเป็นแค่3วินาที
3ครับ
พี่ถามปั๊บต้องตอบเลยนะฮะ
ครับผม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เริ่มครับข้อแรกนะครับ แนะนำตัวใน3คำ
<laughs> ผมโอมครับ ผมโอมครับ
เอาที่เลยเหรอ
ใช่ครับผมเนี่ยผมโอมครับไงครับ
โอ้ว่าไม่ได้เลยนะฮะข้อ2ครับ
ผมโอมครับ
หมาหรือแมว
แมวครับ
ทำไมครับ
ผมชอบแมวผมแบบเป็นสายงิ้วงิ้วไงครับ
ใส่งิ้วๆเหรอนี่ใส่เหมือนแมวได้บ้างอย่างนี้ป่ะ
นี่เหมือนแมวผมเป็นคนขี้อ้อนนะ
นะฮะ ข้อ3ดีกว่าครับ
ครับ
ภูเขาหรือทะเลครับ
ทะเลครับผม
ทำไมครับ
คือผมเป็นทะเลครับไม่ใช่ภูเขาเอ้ยผมเป็นทะเลไม่ใช่เขาเอ้ย
เอ้ ย
เกือบเล่นเกือบคมแล้วฮะเกือบคมแล้วฮะ
เกือบได้แล้วกันแล้วขออีกรอบ ภูเขาหรือทะเลครับ
ทะเลครับ
ทำไมอะฮะ
ผมเป็นทะเลครับไม่ใช่เขา
เอ้ย
เฮ้ย
อย่างนี้ก็ได้เหรอนะฮะ
เกือบคม
เกือบคมแล้วนะครับข้อ4ครับ
ครับผม
เสื้อเชิ้ตหรือเสื้อยืด
เสื้อเชิ้ตครับ
ชอบใส่เสื้อเชิ้ตเหรอครับ
คือเสื้อเชิ้ตมันสบายครับพี่คิว
มันสบาย
คือแบบว่าเราสามารถที่แบบไปทะเลก็ได้เราเรียบร้อยก็ได้ถ้าทะเลเราก็แหวกมาให้แบบไอ้ลมพัดเข้าไปในเสื้อเราอะไรอย่างเงี้ยผม
ครับ อ่าฮะ พี่ชอบแบบโอ้ไม่ต้องใส่เลยดีกว่าพี่เฮ้ย
เอ้ย จะโป๊ไปหน่อยครับโป๊ไปหน่อย
นะฮะ
ครับ
ข้อที่5นะครับแว่นตาหรือนาฬิกาครับ
นาฬิกาครับ
นาฬิกา
ผมเป็นคนมีเวลา
ไอ้
พี่คิวมีเวลาหรือเปล่า
ไม่เหลือแล้ว
เอาละฮะ เป็นคน
แต่พี่ไม่กลัวเพราะว่าเดี๋ยวพี่ไปสั่งที่ Lazada ได้
อ๋อได้ครับผมเพราะเขามีทุกอย่างให้เลือกสรร
มีทุกอย่างครับพี่งงเลยนะฮะคือถ้าเราคิดอะไรในหัวเนี่ย
ครับ
แล้วไปกด Lazada ปั๊บมันจะมีทันที
จริงฮะ
มันแบบมันมาเลยนะฮะอยากได้อะไรปั๊บสั่งได้หมดเลยนะ
ถ้าอยากได้พี่คิวแล้วครับผม
โอ้โหไม่ต้องสั่งครับเดี๋ยวไปหาเอง
น่า
นะฮะ
เรียบร้อยฮะ
เอาละครับข้อต่อมานะครับอยู่บ้านหรือฟังเพลงครับ
ฟังเพลงครับ
เพลงอะไรล่าสุดที่อยากฟัง
เป็นเพลงของผมแล้วกัน
เพลงอะไรครับ
เพลงบอกรักในใจครับผม
ไอ้ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะฮะอ่ะ
ครับผมมา
ช้อปปิ้งหรือเล่นเกมครับ
ช้อปปิ้งครับ
ช้อปที่ไหนดีครับ
ก็ต้องช็อปที่ Lazada เลยครับพี่คิว
อันนี้อยู่เป็นนะฮะ
<laughs> โอ้โห
ข้อที่8แล้วครับ ชอบแกล้งหรือโดนแกล้งครับ
ชอบแกล้งครับ
ชอบแกล้งปกติเคยแกล้งใครไหมฮะ
ก็แกล้งพี่คิวนะครับมาถึงเราก็แกล้งกันเลยนะครับ
โดนเลยตรงนี้นะฮะ
ครับผม
ข้อที่9ครับปิ้งย่างหรือชาบู
ปิ้งย่างครับ
ชอบทานปิ้งย่าง
ครับผมชอบปิ้งย่าง
มีทำเองไหมฮะ
ก็มีทำเองครับบางทีมีไปอังบนเตากระทะบ้างอะไรครับผมแล้วก็แบบไหม้บ้างอะไรบ้างกินได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เราก็กินได้ครับผมเพราะผมเป็นคนกินง่าย
ครับ ครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ
ครับผม ว่าไป
ข้อสุดท้ายนะครับผมสั้นหรือผมยาวครับ
ผมสั้นครับ
ผมสั้นเหรอครับ
ครับผม
พี่ยาวฮะ
อะไร
ผมพี่ยาวเลยฮะขอบคุณมาก
อะไรนะครับผม
หมายถึงว่าผมพี่ชอบยาวๆแต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้ตัดแล้วนะต้องไว้ผมสั้นแล้ว
อ๋อโอเค เอางั้นผมขอเปลี่ยนได้ไหมผมยาวได้ไหม
ได้
โอเคผมยาวแล้วกัน
โอเค เอาละครับหมดไปแล้วนะครับ4คำถามนะครับกับถามเร็วตอบเร็วนะครับโอ้โห
ครับ โอ้โห
รู้เลยว่าคุณโอมชอบอะไรนะครับถ้าแฟนคลับอยากจะสั่งของมาเป็นของขวัญให้คุณโอมเนี่ยก็นี่เลยครับเข้า
ครับผม
Lazada แล้วก็ข้อมูลเมื่อกี้นี้ไปสั่งได้เลยนะครับขออนุญาตย้ำอีกครั้งแล้วกันสำหรับแฟนคลับคุณโอมที่ดูอยู่นะฮะหรือว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับทางช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
โอ้ ยินดีฮะ
Facebook หรือว่า Line นะครับไลฟ์ของเราเนี่ยจะตัดตอน
ครับ
5:30 นนะครับก็เข้าไปชมต่อได้ทางแอปของ Lazada นะครับเข้าไปเลยที่ Last Live ของเรานะครับ Facebook เนี่ยแปะลิงก์ไว้ในแคปชั่นนะครับส่วน Line เนี่ยก็เข้าลิงก์นะครับอยู่ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับอย่าพลาดแล้วกันนะครับกิจกรรมดีๆหลังจากนี้ยังมีอีกนะฮะ
ครับผม
เอาละครับมาเล่นเกมกันต่อเลยครับคือ Lazada ท้าเล่นชื่อบอกอยู่แล้วนะครับมาไม่ให้อยู่เฉยๆเนี่ยพี่ยังเล่นเกมเก็บ
ลาซาท้าเล่น จริงครับ
wireless เลยเนี่ยเอาไม่ดี
<laughs> มาครับเดี๋ยวผมไปเก็บให้ฮะ
โอเค
เราเป็นรายการสดครับผม
แม่ มันต้องมีบ้างนะฮะอย่างนี้นะฮะ
อ่า
โชคดีไปที่เป็นแค่หูฟังนะครับเอาละ มาเล่นเกมกันต่อเลยนะ
<laughs> ผมว่าต้องไปซื้อของลาซาด้าต่อนะครับเพราะไวเลสพังฮะ
มี จะเชื่อไหมว่ามี
มีขายฮะ
พี่ search ไปแล้วมี
ผมเคย search เหมือนกันเพราะผมต้องทำงานไงฮะ
ครับ
ผมไม่เห็นเหมือนกันมีขาย
มีทุกอย่างนะฮะคืออยากจะเปิดห้องดนตรีอะไรมีทุกอย่างเอาล่ะตอนนี้
ทุกอย่าง ครับ
เรามาเล่นเกมกันดีกว่า Lazada ท้าเล่นนะครับโอมพร้อมไหมครับ
ขาเล่นฮะ มาขนาดนี้แล้วพร้อมครับ
พร้อมนะฮะเกมต่อไปนี้นะครับไม่ต้องใช้ความรู้ใช้ความรู้สึก
ความรู้สึกฮะ
ใช่ครับ
โอ้
ทำให้แบบฟินๆกันเลยนะครับเกมต่อไปนะครับเราจะให้โอมนะครับทำหน้ามีมยอดฮิตให้เหมือนที่สุด
ครับ
พร้อมไหม
ถ้ามีมยอดฮิตนะฮะ
ใช่พี่มีรูปอยู่ในมือ
ไม่ใช่รูปผมใช่ไหมฮะเมื่อกี้แอบดูเลย
ไม่ใช่ไม่ มีเป็นรูปแบบมีมที่กำลังฮิตๆนะครับดูปั๊บทำปุ๊บพร้อมไหมฮะ
อ๋อ ครับผม พร้อมครับ
มากันเลยครับรูปแรกครับนี่ทำกับกล้องเลยครับ
โอ้ตายแล้วผม
รูปที่สองครับดูครับ
โอ้โห
เอ้ย
อันนี้คือรูปที่สามครับ
รูปที่สามเลยครับพร้อมนะฮะอันนี้โหดมากนะฮะ1 2 3โอ้โห ขอนานๆครับรูปนี้ครับ
<laughs> อย่านานสิครับผม
รูปที่สี่ครับ
อ๋อ นะพี่เดี๋ยวผมต้องให้พี่ทำบ้างละอย่างนั้นนะฮะ
รูปที่ห้าครับ
โอ้โห
ชึง
แย่แล้วฮะ โอ้ยพอแล้วฮะ
คุณคิดว่าหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ยังไม่หมดอีกแล้วครับเนี่ย
ผมขออีกรูปได้ไหมฮะ
ได้ครับ
รูปสุดท้ายครับ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนคุณไม่ได้มันต้องทำมันเป็นเกมฮะ
ครับผม
แหม ทำใกล้ๆกันหน่อยสิครับ เอาอีกครับ
I know
เอ้ย โอ้โห
เก๋วเก๋ว
เขียวๆได้แล้วครับขอทำอีกรอบครับ หน้าเดียวกันเลยนะฮะ
เก๋วเก๋ว
ยังไม่ฟินอีกนะครับโอ้โห
มาได้ไงครับเนี่ย วันนี้
คือทางบ้านเขาเข้ามาทางไลฟ์สไตล์แล้วบอกอยากดูรูปนี้มาก
โอ้เหรอครับ
แล้วก็ต้องจัดให้นะครับซึ่งโหโอมนี่รูปแบบน่าเกลียดน่าเกลียดอย่างนี้นะครับทำมาแล้วดูน่ารักเลยนะฮะแฟนคลับเห็นแล้วก็ละลายกันทุกคนเลยนะครับ
อันนี้ว่าน้องคนเมื่อกี้ใช่ไหมครับผมอ๋อไม่ใช่มา
เขาก็น่ารักครับเรียกว่าน่ารักน่าชังนะฮะ
มันน่ารัก โอ้
มาดูกันต่อเลยนะครับมีหลายอย่างที่เราอยากจะบอกคุณโอมนะครับวันนี้นะฮะแต่ว่าเรื่องนี้ผมอยากรู้ครับรูปสุดท้ายนี่นะฮะคุณโอมรู้จักกันเป็นอย่างดี
ครับผม เขาคือใครครับ
ไม่รู้จักเหรอฮะ
น้องเขาหน้าเหมือนดาราคนหนึ่งเลยครับผม
ชื่ออะไรอะฮะ
ชื่อน้องตุ๊กวะครับผม
ตุ๊กไหนไม่ใช่ครับ
ตุ๊กณทัศน์ไงฮะเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ ตามนั้นทุกนะฮะ
อ๋อตักนะ
น้อง
ฟลุกณทัศน์ครับผมฟลุกณทัศน์
ฟลุกนั่นเองฟลุกณทัศน์นะครับซึ่ง วันนี้เนี่ยฟลุกไม่ได้มานะครับแต่ฟลุกยังอยู่ในใจเราอยู่เสมอนะครับ
ครับผม อยู่ในใจของทุกคนอยู่เสมอนะฮะใจผมก็เหมือนกัน
<laughs> แต่ว่าพี่อยากจะรู้ว่าในใจของโอมนี่นะครับ
ครับ
มีอะไรเกี่ยวกับฟลุกจะนินทาหรือมีความลับอะไรอยากจะเผาเขาหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาคนเดียวไง
เฮ้ย
เราก็บอกสื่อได้เลยจริง
จริงไหมครับผม จริงๆถ้านินทาเขาเหรอ
มีอะไรไหม ครับนินทาอะไร
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มเป็นคนแบบ
ยังไงครับ
สู้ครับสู้
เมื่อก่อนเขาไม่สู้คุณเลยเหรอ
คือผม เมื่อก่อนไม่สู้เมื่อก่อนแบบโอ้แบบ อ่อน
อ่อนเลยฮะ
อ่อนเลย
ตอนนี้เขาเริ่มสู้ยังไงฮะ
เดี๋ยวนี้เริ่มสู้ เห็นเสือนี่ ไม่กลัวแล้วเห็นสิงโตไม่กลัว
คือเขียนให้ไม่กลัวแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ตอนแรกๆนี่กลัวฮะตอนนี้คือแบบสู้เล่นหน่อยสู้
สู้แล้ว
สู้แล้วเขาไม่ยอม
เขาไม่ยอมแล้วเดี๋ยวนี้
ทำไมต้องกระซิบคุยกันด้วยนะ
นะครับ <laughs> แล้วมีนิสัยส่วนตัวอะไรแปลกๆไหมฮะ
แปลกๆนะฮะ
ครับ
โอ้ย
มีอะไรจะเมาไหม
ถ้าการซุ่มซ่ามนี่คงเป็นธรรมดาแล้วนะฮะตอนนี้คงเป็นการแบบว่า
ครับ
เป็นพฤติกรรมเลียนแบบ
ยังไงครับ
หมายถึงว่าถ้าอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยเขาจะเลียนแบบอะไรแบบแปลกๆไปเรื่อยๆอย่างผมหาวเขาก็จะหาว
ครับ อย่างเช่น ฮะ คือทั้งที่เขาไม่ได้ง่วง
ใช่
แต่เขาอยากหาวตาม
ผมต้องสะกดเขาสะกด
ยังไงครับทำยังไงครับ
ไอ้น้อง
เอ็นเนาะครับพี่
หลับ น่ะใช่ไหม
โอ้โห
อย่างนี้ละ
ได้เลยเหรอ
ผมบอก
แสดงว่าคุณนี่ยิ่งใหญ่กว่า
แน่นอนครับ
โธ่
วันนี้ผมมาคนเดียว
ผมทำอะไรก็ได้นะ
ใช่ฮะ
แต่ว่าวันที่ 21 นะครับ
ครับผม
วันที่ 21 สิงหาคมนี้นะครับจะมาคู่กันเลย
ถ้ากระแสตรงนี้ดีนะฮะเรา
ครับ
จะพาน้องมา
มา พาน้องมาเลยนะครับซึ่งจะบอกว่าวันนี้เนี่ยน้องอาจจะดูไลฟ์อยู่ที่บ้านนะครับ
จริงฮะ
ถ้าฟลุกดูอยู่นะฮะ เตรียมไว้เลยนะครับอยากจะเผาอะไรพี่โอมคืนนะครับ
มีไฟมาฮะมีไฟกับน้ำมันลองสันมาหน่อยอ๋อราดเลยนะฮะ
มี ราดให้เลยฮะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะทำเป็นแบบกันไฟให้หมดเลยนะให้คุณเผากันอย่างเต็มที่นะฮะก็ยังไงวันที่
ได้ครับผม
21 สิงหาคมนี้นะครับ มาร่วมรายการกัน2คนเลยนะครับทั้งฟลุกทั้งโอมนะครับ
ครับผม อืม ยินดีครับยินดี
มาคนเดียวอ๋อฟลุกมาคนเดียว
เอาเอา ผมมาคนเดียว
I'm so sorry
โอ้ อ๋อ
โอมคุณไม่ได้มาแล้วเพราะว่าเราต้องเปิดโอกาสให้คุณฟลุกมาเผาคุณเองบ้างนะฮะ
แล้วครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปแอบอยู่ตรงข้างไฟก็ได้ผม
แต่คุณจะมีโอกาสคุณดูทาง LazLive ได้นะฮะ
ครับผม อย่างตอนนี้ไม่รู้น้องดูอยู่เปล่าแต่
น่าจะดูอยู่นะฮะ
พอเราเลิกเผาเขาเดี๋ยวเขาไปดูย้อนหลัง
นะครับเราจะโดนมากนะฮะ
ครับผม ครับผม
เอาล่ะตอนนี้กลับมาที่เรื่องคุณโอมบ้างนะครับ
ครับผม
คือกระแสใน Twitter เนี่ยเยอะมากเรื่องนี้นะครับอยากเห็นคุณโอมเนี่ย ร้องเพลงแล้วก็เต้นเพลงที่เพิ่งปล่อยไปได้ไหมฮะ
อืม
ได้ไหมอยากมารายการแล้ว
อ๋อจำได้ครับผม
ท้าอะไรก็ต้องทำ ขอทำสดๆเลยแล้วกัน
ได้ครับ ยินดีครับเพื่อพี่คิวผมทำได้
โอเคขอบคุณมากนะครับ
เพราะเรามา
พอ
ลาซาด้าท้าเล่น
ท้าเล่นนะครับโอเคเชิญเลยครับคุณโอมครับ
เอายังเพลง อ่า
โอ้โหแฟนคลับเห็นแล้วละลายเลยนะฮะจากที่แช่แข็งอยู่ละลายเลยทีเดียวใช่ครับ
ใช่ป่ะครับเนี่ยพอเอาออกจากห้องช่องฟิตแล้วก็ไป
ละลายเลยฮะแหมนะครับเชิญนั่งก่อนครับ
ผมเป็นไมโครเวฟครับผมพี่คิว
ดีตรงนี้นะฮะเอาละครับดูกันไปแล้วก็ละลายไปแล้วนะครับแต่ว่ามารายการของเราเนี่ยนะครับจะมาแค่นี้ไม่ได้นะครับเรามีเกมมาเล่นกันด้วยนะฮะ
ครับผม
วันนี้ Lazada นะครับนอกจากมีลดราคาแล้วนะครับ
ครับ
ดูรายการของเรานะครับมีแจกของรางวัลด้วยนะครับเป็น Lazada Wallet นะครับมูลค่ารางวัลละ300
อืม
บาทนะครับแจกทั้งหมด10รางวัลด้วยกันนะครับ
อืม
คุณอมพร้อมจะเล่นเกมต่อไหมฮะ
พร้อมครับผมเพื่อแฟนๆทุกคน
แต่ก่อนจะไปเล่นเกมเนี่ยเมื่อกี้มีข่าวกระซิบมาเขาบอกว่าน้องฟลุกตอนแรกจะมาคนเดียว
ครับ ครับ
ไปมาบอกถ้าไม่มีพี่โอมอะผมไม่มา
จริงอะฮะน้องสายตรงมาเลยนะฮะ
ขอมาด้วยกัน สายตรงมาเลยบอกว่ามาด้วยกันได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกันผมเนี่ยว่าผมจะไปเนี่ยไปถือไฟให้ช่วยน้องเขา
อ่ะ โอเคนะฮะ
ผมต้องขอมาสมัครเป็นทีมงานสักวันหนึ่ง
โอเครอติดตามกันวันที่ 21 สิงหาคมนะครับเกมแรกของเรามาเลยครับพร้อมไหมฮะ
ครับผม พร้อมครับ
เกมแรกมีชื่อว่า Junk in the Trunk นะฮะเกมนี้ครับ
โอ้โห Junk in the Trunk
บั้นท้ายสลาตันนะครับหลายคนมาสงสัยความแข็งแรงของบั้นท้ายของคุณโอม
โอ้โหอย่าดูถูกครับผมเพราะผม ตอนนี้กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีเลยฮะ
ยังดีอยู่ไหมฮะ เดี๋ยวผมขอติดอุปกรณ์กันครับ
โอ้โห
นี่ครับต้องมีอุปกรณ์วัดความแข็งแรงของบั้นท้ายคุณโอมนะฮะ
ครับครับ ครับ บันทายนะฮะ
ปกติได้ใช้บ้างไหมฮะ
ปกติก็
แบบยืน
สควอตอะไรอย่างเงี้ยผมสควอตมีบ้างฮะมีบ้าง
โอเค ดีตรงนี้นะฮะ วันนี้เกมของเรา
เขินเลย
เกมนี้นะครับจะให้ผู้โชคดี 5 ท่านแรกนะครับ รับไปเลย Lazada Wallet มูลค่า 300 บาทนะครับทายกันเข้ามาว่านี่นะครับ คุณโอมนี่นะครับจะใช้เวลานะครับเท่าไหร่ในการที่จะใช้บั้นท้ายนะครับสะบัดดึกดักดึกดักนี้นะครับ
ครับ ครับ
คือข้างหลังเนี่ยมันมีลูกปิงปองอยู่
ลูกพี่ปองอยู่ข้างในฮะ
ไม่รู้กี่ลูกแต่ว่าหล่นหมดเมื่อไหร่เราจะหยุดเวลา
โอ้โห
แล้วคนที่ตอบเข้ามาถูกนะครับกติกาเนี่ยนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ ทาง Twitter ของ Lazada นะครับ พร้อมไหมฮะ
โอ้โห
คือเขาต้องแบบทายเป็นวิเลยนะฮะปกตินี่สั่นได้วินาทีกี่ครั้งฮะ
พี่คิวมาขนาดนี้แล้ว ครับ ผมตอบไม่ได้ฮะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผมลองจับดูแล้วกันนะฮะ
ได้ครับผม
คุณผู้ชมพร้อมไหมฮะ ขอสั่นไปทางไหนฮะ หันหน้า
ทางนี้นะครับ
โอเค ถูกแล้วนะฮะ พร้อมนะครับ 1 2 3จับเวลาครับ
ไอ้ยะผมบอกแล้วพี่คิวโอ้โห
ไม่ธรรมดา นี่ถ้าทาง Guinness World Record มาในวันนี้ได้ลงสถิติโลกเลยนะฮะ
รับรองฮะ
เอาละครับ คุณผู้ชมนะฮะที่ตอบเข้ามานะครับลุ้นกันว่าใครจะตอบถูกเร็วที่สุด 5 ท่านแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะประกาศกันท้ายรายการแล้วกันนะครับ
ครับ
อ่ะคุณโอมครับ
อ่ะ เกินคาดนะครับตอนแรกผมก็
เกินคาด
คิดในใจว่า
ผมก็ยังงงอยู่ว่าจะทำยังไงมันมีท่าอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ ตอนแรกก็โอ้โหพี่ก็บอกให้ใส่เอวด้วยก็เลยใส่หน่อย
โอเคจัดให้หน่อยแล้วกันนะครับเมื่อกี้เกมวัดความแข็งแรงของบั้นท้ายไปแล้ว
ครับผม ครับ
ต่อไปไปวัดความแข็งแรงของปากมั่ง
ปากครับ
ปากแล้วก็พลังปอดนะฮะ เกมต่อไปนะครับ ชื่อเกมว่า
ว่า
The Blow เป่าให้ร่วง อุปกรณ์มาครับ
The Bro เป่าให้ร่วงครับ
นี่ครับ เกมนี้ง่ายๆนะครับ คุณโอมนี่นะครับ นี่รับไปเลยครับ
อันนี้ คือ
No COVID นะฮะ เป็นลูกโป่งนะครับ ให้คุณโอมใช้พลังปอดนะครับ เป่าผ่านทางปาก
ครับ
เข้าไปในลูกโป่งนี้นะฮะ คือเป่าเสร็จแล้วก็เอาลมจากนี้นะฮะไปเป่าแก้วนี้นะครับ
ครับ
ที่มีทั้งหมด
อ๋อ
15 ใบนะฮะ ให้ทายว่าใน 1 นาทีเนี่ย คุณโอมจะสามารถทำให้แก้วร่วงได้กี่ใบนะครับ ซึ่งคนที่ตอบถูก 5 ท่านแรกนะครับ จะได้รับ Lazada Wallet มูลค่า 300 บาทนะครับ
โอ้
ย้ำอีกทีนะฮะ ใครที่อยากได้ของเนี่ย เข้าไปดูทาง Twitter ของ Lazada ได้เลยนะครับ
นะ
พร้อมไหมครับคุณโอมครับ
ผมบริหารบ่อยกันฮะ
เดี๋ยวผมให้คุณลองซ้อมเป่าก่อนว่าใหญ่สุดได้แค่ไหน
ได้ครับผม เราต้องยืดกันฮะยืด
ให้เป็นสูตรเหมือนผมเลยดิ
<laughs> เป็นสูตรนะฮะ
คือต้องมีดึงก่อนต้องมีดึงก่อนนะ
ทำตั้งแต่เด็กๆครับตั้งแต่เด็ก
ครับ
<coughs> โอ้ยอย่า
โอ้โห ไม่ธรรมดาดูพลังปอด เป่าจนช้างตาย เป่าจนควายล้มนะ
นั่นแน่
แรงเยอะจริงๆนะฮะ
ครับผมอันนี้ต่อได้เลยฮะยังฮะซ้อมฮะ
อันนี้ ยังซ้อมก่อนนะครับเอาปล่อยไปก่อนนะครับ เฮ้ยทำไม
เอ้าพี่ปวดเข้าห้องน้ำมาครับเนี่ยไม่ใช่
นิดหนึ่งก็เอานะฮะ โอเค
ครับผม
พร้อมยังคุณโอมครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะครับ 1 2 3เริ่มครับ โอ้โห ชิวเลยยังไม่หมดเหลืออีก4ใบสุดท้ายนะฮะ เอามา นี่ครับ โอ้โห แม่ขิงขิงนะฮะคุณโอม
วี ใช่ฮะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับเก็บอุปกรณ์ได้เลยนะฮะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคนที่ตอบมา15ใบนี่ถูกเลยนะครับเพราะทำได้หมดเลยนะครับคุยกันต่อ
ครับผม ตอนนี้หน้ามืดแล้วฮะตอนนี้
ห้ามพักครับคุยกันต่อเลยฮะ
เอายังนะฮะ ครับผมโอ้โหลาดท้าเล่นจริงๆนะฮะ
นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน
รายการนี้
เกมเรามีตลอดครับปิงปองก็มีแก้วก็มีนะฮะ
โอ้โห